ได้แล้วครับสปาเกตตี้ทะเลขี้เมากระทะร้อน ขอบคุณนะปิมที่มาช่วยพี่ที่ร้านอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่จะให้ดีกว่านี้พี่หาแฟนไปช่วยงานสักคนก็ได้นะปิมจะได้ไปเรียนตรงเวลาด้วย
ได้เดี๋ยวพี่พามารู้จัก
ฮะ นี่พี่มีแฟนตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ไม่เห็นบอกให้ปิมรู้จักเลย
เออนะ ไปเรียนได้แล้ว
จ้า งั้นปิมไปเรียนก่อนนะ
ใจเรียนด้วยนะ
ค่ะ พี่ชาย
เป็นไงบ้างคะ วันนี้กำไรดีไหม
ขอบคุณนะที่มาช่วยอ่ะปีใหม่ทำให้ร้านพี่ขายดีมากกว่าเดิมอีก
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ว่าแต่ขายดีแบบนี้ปีใหม่ขอเพิ่มโบนัสได้ไหม
ได้สิ พี่กำลังคิดอยู่พอดีเลยว่าจะให้เงินปีใหม่กับปิมเพิ่ม
อืมอย่าหาว่าปีใหม่อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ปิมแค่มาช่วยงานนิดหน่อยๆพอถึงเวลาเรียนก็ต้องไปเรียนแล้วทำงานยังไม่ครบชั่วโมงเลยอ่ะ ปีใหม่ว่าไม่ต้องเพิ่มโบนัสให้ปิมหรอก
อืม ก็จริงอย่างที่ปีใหม่ว่านะ
พรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันไหมคะ ให้ปิมดูแลร้านแทน นะนะปีใหม่อยากไปเที่ยวบ้างอ่ะ ช่วงนี้ทำแต่งานไม่ได้ออกไปไหนเลย
ได้สิปีใหม่อยากไปไหนอ่ะพี่ตามใจหมดแหละ
ได้แล้วค่ะ
รับออเดอร์เลยครับ
ฮะ พี่กันจะให้ปิมไปเปิดร้านเป็นของตัวเองจริงดิ
อืม ใครๆก็อยากมีกิจการเป็นของตัวเองทั้งนั้นแหละเดี๋ยวพี่จะลงทุนให้แล้วเราก็ไปบริหารเอาเอง
ก็ได้ค่ะ
น่าเบื่อแกไม่มีคนเลย
จริง ไม่มีใครมาสักคนเลยเนี่ย
เฮ้ย ทำไมไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
หรือว่าปิมดึงลูกค้าร้านเราไปหมดเลยอ่ะพี่กัน ถึงไม่มีงานที่ร้านพี่ก็ไม่อยากให้พวกเราสองคนอยู่กันเฉยๆนะ
ครับพี่ปีใหม่
ค่ะพี่ปีใหม่
หานทรายไปเอาน้ำให้พี่กับพี่กันด้วยนะ
ตั้งแต่พี่ปิมไม่อยู่ร้านก็ดูเงียบเหงามากเลยเนาะ
พูดก็พูดเถอะที่เมื่อก่อนร้านขายดีก็เพราะพี่ปิมนี่แหละแกชอบคิดโปรโมชั่นดีๆตลอดไม่เหมือนกับบางคน วันๆไม่ทำอะไรชี้นิ้วสั่งอย่างเดียว
หานเดี๋ยวเขามาได้ยินเขาก็ไล่ออกหรอก
ก็พูดเรื่องจริงนั้นน่ะ
ไม่ทันละจ้ะ ฉันไล่แกออกทั้งคู่
ดีเหมือนกันก็ไม่อยากอยู่นักหรอกก็เห็นอยู่ว่าร้านจะเจ๊งอยู่แล้วอ่ะ
หานแกชักจะปากดีมากเกินไปแล้วนะ
ไม่ได้ปากดีหรอกครับถ้ามีเจ้านายแบบนี้ขอลาออกดีกว่า
พอเถอะหานไปกันเถอะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับร้านเราเนี่ย หานกับทรายก็ดันมาลาออกกระทันหันอีก
ต้องเป็นเพราะปิมไปเป่าหูสองคนนั้นแน่ๆเลยค่ะให้ย้ายไปช่วยร้านตัวเองแน่ๆ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะปีใหม่เห็นปิมมาชวนหานกับทรายไปทำงานด้วยเพราะว่าร้านตัวเองขายดีมากๆและยังบอกอีกนะคะว่าที่ร้านพี่กันขายดีได้ก็เพราะว่าตัวเองพอปิมไม่ได้อยู่ที่ร้านอ่ะร้านก็เลยเงียบๆทรายกับหานก็เลยยอมไปทำงานด้วยค่ะ
ร้านนี้ขายดีได้เพราะฉันเว้ย คอยดูเถอะนะ ฉันจะขายดีกว่าแกแน่
การที่มาทำที่ร้านพี่เนี่ยเราก็ต้องดูแลทำความสะอาดโต๊ะทุกโต๊ะเวลาลูกค้ามาเนี่ยก็ต้องต้อนรับเขาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะจ๊ะแล้วก็พาเขาไปที่โต๊ะพร้อมกับเอาเมนูให้เขาด้วย
เข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
จะรอดไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ผมไม่ได้สั่งเมนูนี้นะครับ
แต่ว่าคุณลูกค้าสั่งสปาเกตตี้กุ้งไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ แต่ผมไม่ได้สั่งครีมกุ้ง ผมสั่งซอสมะเขือเทศกุ้ง
แต่คุณลูกค้ายังไม่ได้พูดว่าซอสมะเขืออะไรเลยนะคะ
นี่แกยังจะเถียงฉันอีกเหรอ
หนูไม่ได้เถียงหนูอธิบายค่ะ
ต้องขอโทษแทนลูกน้องผมด้วยนะครับ พอดีเขาเพิ่งมาทำงานวันแรก
ถึงว่าทำไมรับออเดอร์แล้วไม่ทวนรายการ
ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับปอเป้ไปสั่งในครัวใหม่ไป ห้ามผิดอีกนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เปาไก่แค่จดออเดอร์ให้มันถูกเนี่ยมันยากมากเลยเหรอฮะ
หนูขอโทษค่ะ
แค่นี้ยังทำไม่ได้ก็ลาออกไปอ่านหนังสือเขียนภาษาไทยให้มันถูกก่อนดีไหม
หนูว่า พี่เริ่มพูดแรงเกินไปแล้วนะคะ
ไม่แรงหรอก ฉันพูดความจริง แต่ถ้าไม่พอใจเนี่ย จะลาออกไปก็ได้นะ
ค่ะ หนูลาออก หนูรู้แล้วว่าทำไมคนมันทนงานที่นี่ไม่ได้อะ มีหัวหน้าแบบพี่ใครจะไปทน
ทนไม่ไหวแล้วนะ ทำไมไม่หาคนเก่งๆมาช่วยอ่ะ ทำกันเองแบบเนี้ยมันเหนื่อยนะ
พี่ก็พยายามหาแล้ว แต่มันไม่มีใครมาสมัครเลย จะให้ทำไงอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ ปีใหม่ว่าเราต้องไปคุยกับปิมให้รู้เรื่องแล้วนะ ทำแบบเนี้ยร้านเราจะไม่รอดเอา
ลูกค้ารับอะไรดีคะ
ขอมักกะโรนีผัดกุ้งสองแล้วก็น้ำแตงโมสองนะ
น้องครับ สั่งอาหารนะครับ
ได้ค่ะ เอ้า พี่กัน พี่ปีใหม่
ร้านแกคนเยอะดีเนาะ
ก็พอได้อยู่ค่ะ แล้วร้านพี่ล่ะ งั้นพวกพี่สองคนไปนั่งรอโต๊ะนู้นก่อนนะ เดี๋ยวปีมาคุยด้วย
พี่กัน ที่กิจการปิมไปได้ดีแบบเนี้ยก็เพราะว่าเงินลงทุนของพี่กันนะ ร้านนี้ก็ควรเป็นของพี่ไหมอ่ะ
ปิม คือพี่มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย
เรื่องอะไรเหรอคะ
พี่ว่าถึงเวลาแล้วแหละ ที่พี่ต้องเอาร้านนี้คืน เพราะว่าเงินลงทุนอ่ะมันคือเงินของพี่
ฮะ พี่จะยึดร้านปีหมอ
ร้านปิมที่ไหนพี่เป็นคนลงทุนอ่ะมันก็ควรจะเป็นของพี่สิ
แต่ปิมเป็นคนดูแลร้านนี้เองทั้งหมดนะ
ปิมอย่าหาว่าพี่ยุ่งเลยนะที่ปิมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าพี่กันเขาเป็นคนออกเงินลงทุนให้ไม่ใช่หรอ
ถึงมันจะเป็นเงินลงทุนของพี่กันทั้งหมดก็จริงแต่ร้านนี้ปิมเป็นคนดูแลเองทั้งหมดตั้งแต่ต้นปิมจะไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของร้านบ้างเลยเหรอ
ปิมแกแค่ใช้แรงแต่ฉันเป็นคนออกเงินทั้งหมดปะ
ไม่ ร้านนี้ต้องเป็นของปิม
นี่แกจะเอาเปรียบไปหน่อยไหมแกแทบไม่เสียอะไรเลยอ่ะมีแต่ได้กับได้อย่าเห็นแก่ตัวไปหน่อยดิวะ
นี่พี่รู้ตัวป่ะว่าพี่เปลี่ยนไปอ่ะพี่จะโลภอะไรขนาดนั้นฮะ ไม่มีปัญญาดูแลร้านไม่มีปัญญาบริหารร้านตัวเองแล้วก็จะมายึดร้านคนอื่นแบบเนี้ยใครกันแน่ที่เห็นแก่ตัว
ปิม ตอนแรกฉันคิดว่าจะใจดีให้แกทำงานอยู่ที่นี่แล้วฉันจะตั้งเงินเดือนให้แต่แกปากแบบเนี้ยจะไปไหนก็ไปเลยไป
ปิมไม่ไปเงินที่พี่ให้ปิมทุกบาททุกสตางค์อ่ะปิมจะหามาคืนให้แต่ร้านเนี้ยต้องเป็นของปิม
มีอะไรเหรอพี่กัน
ปิมมันโอนเงินคืนมาแล้วอ่ะมีเงินก้อนขนาดเนี้ยสงสัยจะขายดีมาก
แล้วแบบนี้พี่กันจะเอาไงต่ออ่ะ
ในเมื่อมันคืนเงินก้อนนี้มาแล้วก็จบกันไป อีกอย่างเราก็ได้เงินกลับมาหมุนที่ร้านเราต่อด้วย
เอาอะโวคาโดปั่นสองแก้วครับ
พี่คะ รับออเดอร์ด้วยค่ะ เอาเป็นกุ้งกระเทียมหนึ่งที่นะคะ แล้วก็แดงโซดาหนึ่งแก้วค่ะ
ได้ค่ะ
พี่โอเคไหม
โอเคดิ แต่ล้มครั้งนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มันทำให้พี่ได้รู้จักตัวตนของปีใหม่จริงๆสักที ปีใหม่ อย่าทิ้งพี่ไปเลยนะพี่ไม่เหลือใครแล้ว
ใช่ นอกจากพี่จะไม่เหลือใครแล้ว พี่ยังไม่เหลือร้านด้วย บริหารยังไงให้ร้านเจ๊งเนี่ย
พี่ขอโทษแต่พี่รักปีใหม่นะ
ขอบคุณนะคะสำหรับความรักที่มีให้ปีใหม่ แต่สำหรับปีใหม่แล้วเนี่ย ความรักดำเนินได้ด้วยเงินค่ะ แต่ถ้าพี่ไม่มีแล้วเนี่ย ก็ขอตัวลาก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิปีใหม่ หมดกัน กิจการที่ฉันสร้างขึ้นมากับมือ แต่ช่างเรื่องของพี่เหอะ เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า แกเอาร้านไปกู้เงินมาคืนพี่ทำไม
ก็ ปิมไม่อยากให้พี่ยึดร้านอ่ะและอีกอย่างพี่ก็คงจะเดือดร้อนจริงๆไม่งั้นพี่ก็คงไม่พูดกับปิมแบบนั้นหรอก
ตอนนั้นเราไม่น่าทะเลาะกันแบบนั้นเลยเนาะ เหมือนไม่ใช่คนในครอบครัวเดียวกันเลย
ก็จริงอ่ะตอนนั้นปิมก็ยังสงสัยนะถ้าแม่เรายังอยู่เราสองคนจะทะเลาะกันแรงแบบนี้ไหมเนี่ย
พี่ขอโทษนะที่พูดจาไม่ดีใส่อ่ะ แล้วก็ทำให้แกต้องมาลำบากแบบเนี้ย ทั้งๆที่พี่ก็รับปากกับแม่ไว้แล้วนะว่าจะดูแลแกเป็นอย่างดี
พี่กัน เรามาเริ่มต้นใหม่กันไหม
เอาสิ พี่จะไม่ทำให้แกผิดหวังในตัวพี่อีก
ดีมากค่ะ
สู้ รับอะไรเพิ่มไหมครับ
ขอสตรอเบอร์รี่สมูทตี้สองครับ
ของคุณลูกค้าสองท่านมีข้าวผัดกุ้งแล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็น้ำเปล่าสองเนาะ
จ้ะ
เป็นไง วันนี้ได้กำไรเยอะไหมครับเจ๊
ได้เยอะมากเลยค่ะเฮีย
ดี เราจะได้มีเงินไปใช้หนี้แบงก์กัน แล้วที่บอกว่าจะปรึกษาอะไรเหรอ
อ๋อคือปิมจะจัดร้านตามธีมเทศกาลน่ะแล้วก็จัดโปรโมชั่นด้วยพี่ว่าโอเคปะ
พี่ว่าไอเดียดีนะ ลูกค้าน่าจะชอบ
แน่นอนก็คนสวยคิดอ่ะมันก็ต้องดีอยู่แล้ว
<laughs> เหรอ